สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ลูกค้าทำการอัปเกรดติดตั้ง projector BI-VOX สามจุดหนึ่ง Pro นะครับ พร้อมบลาดฟิกสตาร์นะครับวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ดี วี วาย ตาแดงนะครับ ไฟหรี่ครับ ครับ ไฟหรี่เป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ พร้อม ดี วี วาย ตาแดงฉ่ำๆเลยนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับ จากทางร้านเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวมาดูแสงหน้ารถนะครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆเลยนะครับ สูงครับ ไปครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับโอเคครับ ความสว่างนอกและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook บี ที Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริการติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ